ฮีโร่สาย carry ตัวไหนจะ combo ชุดเดียวได้แรงที่สุด เดี๋ยวผมจะมาพิสูจน์ให้ดูกันครับ ใหม่บริการเติมเกมผ่านเว็บไซต์ golden termgame dot com เติมเกมราคาประหยัดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้วยสโลแกน เติมได้เติมดี เติมไม่มีอั้น เติม Rov ใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี เท่านั้น อยากเติมเกมแบบถูกคุ้มต้อง add ไลน์มาที่ แอท golden termgame และอย่าลืมติดตามโปรโมชั่นคุ้มๆจากเพจ Golden เติมเกมกันด้วยนะครับ ใครที่มองหาร้านขาย ไอ ดี เกม Rov ต้องเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด ที่มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน ปลอดภัยไม่มีการโกง ใครกำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare เจ๋งๆ เพียบ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบ บาท ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนะครับคำเตือน คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีผลต่อรูปเกม ห้าห้า แต่อย่างใด โปรดดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ มาที่ตัวแรกกับวัยรุ่นเทสดีเอลันดอร์ครับ สำหรับเอลันดอร์ก็ทำ damage ไปที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามสิบสี่ หน่วยครับ และตัวต่อมาก็คือเอลซูครับ เราก็จะวาง trap ไว้ด้วยเพิ่มค่าเจาะเกราะ และสำหรับเอลซูยัง combo ไม่ทันจบเลยครับ ก็ทำ damage ไปเกิน หนึ่งหมื่นหกพัน หน่วยแล้ว มาต่อกันที่ตัวไรนี่ อ๋อ โมเลน และสำหรับโมเลนก็ทำ damage ไปที่ แปดพันสามร้อยหกสิบหก หน่วยครับ มาต่อกันที่เทพยอนของเราครับ เราก็จะเก็บ passive ลมด้วย และสำหรับเทพยอนก็ทำ damage ไปเกิน หนึ่งหมื่นหกพัน หน่วยครับ ทำ damage จนตายเลย และมาต่อกันที่แวนครับ บอกเลยครับถ้าเป็นแวน patch เก่า damage แรงกว่านี้แน่นอน และแวนก็ทำ damage ไปที่ สี่พันสิบสอง หน่วยครับ ตัวต่อมาก็คือน้องวิปครับ และสำหรับน้องวิปก็ทำ damage ไปเกิน หนึ่งหมื่นหกพัน หน่วยอีกแล้ว มาต่อกันที่ carry สาย True Damage อย่างไฮยาเตะครับ โอ้โห สำหรับไฮยาเตะนี่ทำ damage เกือบตายเลยครับ ทำ damage ไปถึง หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด หน่วยครับ และมาต่อกันที่ตีลี่ครับ ตัวละครใหม่ที่โลกลืมซะแล้ว และตีลี่ก็ทำ damage ไปที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า หน่วยครับ และมาต่อกันที่เซลิก้าครับ
ข้อมูลคือกุญแจสำคัญ
สำหรับเซลิก้าก็ทำ damage จนตายเลยครับ ทำ damage ไปเกิน หนึ่งหมื่นหกพัน หน่วย และตัวต่อมาคือไวโอเลตครับ ผมและสงสารมันจริงๆ combo มันมีนิดเดียวเองครับ และก็ทำ damage ไปแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ หน่วยครับ และมาต่อกันที่ทอนครับ carry ที่ bug ทุก patch และสำหรับทอนก็ทำ damage ไปเกิน หนึ่งหมื่นหกพัน หน่วย ทำ damage จนตายเลยครับ และมาต่อกันที่เทวนาถครับ เทวนาถก็ทำ damage ไปที่ แปดพันหกร้อยห้าสิบหก หน่วยครับ และตัวต่อมาก็คือคาเฟนี่ครับ และสำหรับคาเฟนี่ก็ทำ damage ไปที่ หนึ่งหมื่นสองร้อยแปดสิบเจ็ด หน่วยครับ และตัวต่อมาก็คือสลิมครับ และสำหรับสลิมก็ทำ damage ไปเกิน หนึ่งหมื่นหกพัน หน่วยครับ หรือว่าทำ damage จนตายเลย มาต่อกันที่นินจาท่าวิ่งนารูโตะลินดิสครับ ลินดิสก็ทำ damage ไปที่ สี่พันสองร้อยเก้าสิบหก หน่วยครับ มาต่อกันที่ไวรัส ดี ซี โจ๊กเกอร์ครับ และสำหรับโจ๊กเกอร์ก็ทำ damage ไปจนตายเลยครับ ทำ damage เกิน หนึ่งหมื่นหกพัน หน่วย และตัวต่อมาก็คือลาวิลครับ และลาวิลก็ทำ damage จนตายอีกแล้วครับ ทำ damage เกิน หนึ่งหมื่นหกพัน หน่วย และตัวสุดท้ายครับกับเฟนิกซ์นั่นเอง และสำหรับเฟนิกซ์ก็ทำ damage ไปที่ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หน่วยครับ และสำหรับใครที่ดูจนมาถึงตอนนี้ก็ฝากคอมเมนต์คำว่าเทมปุระด้วยครับ และสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Specheaw ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ